มื้อนี้เหมียวเหมียวสิมารีวิว ที่พักตากอากาศเพิ่นว่า ที่พักตากอากาศเป้ย นอนได้ทุกหม่องอยู่พี่น้อง มื้อนี้อากาศจะเย็นๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง เพิ่นเลยมานอน กระเบื้องแผ่นหนึ่ง เพิ่นมานอนกระเบื้องมันอุ่นพี่น้องเพิ่นว่าหม่องนี้อุ่น รีวิวที่พักตากอากาศเพิ่นว่า โอ้ย โฆษณากระเบื้องต้องเข้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เป้ยคักของเพิ่นเด้อ ที่สำคัญเบื้องหลังการถ่ายทำพี่น้อง มีนี่เบื้องหลังการถ่ายทำ พี่ลาเต้จอมจุน จุนอีหลีพี่น้องโอ้ย เอ้ยพี่เหมียว เนี่ยพี่น้อง ไอ้กระเบื้องแผ่นนี้ นอนสบายพี่น้อง เฮ้ย แมวเหยียบบ่แตกเด้อพี่น้อง โอ้ยที่สำคัญคุณ ประโยชน์คือ หน้าหนาวนอนอุ่นเด้อพี่น้อง มื้อนี้ เหมียวเหมียวมาสาธิตการนอนกระเบื้องนอนจังไดให้ถูกวิธี นี่ วิธีนอนที่ให้ถูกต้องพี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอา นี่ แต่นอน กระเบื้องมันว่างอยู่พื้น เวลานอนต้องระวังหมาเนี่ยเด้อจังน้อยเหมียวเหมียวว่า นี่ เวลานอน พักก็ต้อง มองซ้ายมองขวาเพิ่นว่า มิฉะนั้น หมาสิมากัดตูดเด้พี่น้อง เว้าแล้วกะ ซ้ำนี่ละครับ บ๊ายบาย เป็นจังไดพี่น้อง สนใจติดต่อเข้ามา ได้เด้อพี่น้อง